สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูงานซ่อม Grid Tie Inverter ตัวสีเงินรุ่น 1,400 วัตต์ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดหนองบัวลำพู ลูกค้าแจ้งว่า MOSFET ช็อตฟิวส์ขาด ได้ทดลองซ่อมเอง ก็เปลี่ยน MOSFET เปลี่ยนฟิวส์ แล้วก็ทดลอง run ได้ 2 วิ ก็มีอาการช็อตอีก นะครับ ลูกค้าก็เลยติดต่อส่งมาซ่อมนะฮะ เดี๋ยวต้องเช็คดูนะครับว่า มีปัญหาตรงไหนทำไมลูกค้าซ่อมเองแล้วถึงไม่ผ่าน ทำไมซ่อมเองแล้วเอาไป run แล้วช็อตอีกนะครับ เดี๋ยวมาแกะตัวเช็คกัน ครับก็ลูกค้าก็ส่ง MOSFET มาด้วย2ตัวนะครับMOSFET ใหม่2ตัวเดี๋ยวใช้ MOSFET ของลูกค้านี่แหละที่เขาส่งมานี่แหละเปลี่ยนนะครับ ก็ MOSFET ตัวนี้นะฮะลูกค้าก็ถอดออกไปแล้ว ตอนแรกน่าจะช็อตตัวนี้นะครับแล้วลูกค้าลองเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนฟิวส์นะฮะ ก็เอาไปทดลอง run แล้วก็ตัวนี้ช็อตอีกนะฮะตัวนี้ช็อตแล้วทำให้อุปกรณ์ตรง MOSFET เสียหายนะครับ มันจะมีตัวต้านทานตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นไดโอดไม่รู้ว่าเสียหรือเปล่าอันนี้ Zener ไดโอด นะครับก็เดี๋ยวต้องตรวจเช็คดูทั้งหมดเพราะว่า ตัวต้านทานตรงเนี้ยมันช็อตจนลายปริ้นขาดไปเลยนะฮะตัวต้านทานก็น่าจะ กระเด็นหายไปเลยนะครับ แล้ว MOSFET ตัวนี้น่าจะช็อตคาดว่าน่าจะช็อตด้วย ก็เดี๋ยวต้องถอดบอร์ดออกมาเช็คดูนะฮะเช็ค ดูรายละเอียดว่าเสียหายตรงส่วนไหนบ้างนะครับ ก็มี อุปกรณ์ บริเวณ MOSFET เสียหายนะครับตัวนี้เป็น Zener ไดโอด 12 โวลต์นะครับช็อตตัวนี้เป็นไดโอดนะฮะก็ช็อตเช่นกัน นะครับแล้วก็ตัวต้านทานตัวนี้ค่า 10K นะฮะ ก็ มันช็อตจนลายปริ้นขาดจนตัวต้านทานนี้น่า จะแตกละเอียดนะฮะหายไปนะครับก็ลายปริ้นเสียหายเล็กน้อยนะฮะ ก็อุปกรณ์ชุดนี้นะครับจะเหมือน ชุดนี้นะฮะเราก็สามารถวัดเทียบได้นะครับ วัดอุปกรณ์ฝั่งนี้แล้วก็มาเทียบฝั่งนี้ได้ว่า ค่าที่เราวัดได้มันเหมือนกันหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์มาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาวัดสัญญาณที่ MOSFET กัน นะครับว่าจะปกติหรือเปล่านะฮะเอาอุปกรณ์ตัวใหม่มาเปลี่ยนก่อน ครับก็ติดตั้งอุปกรณ์ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับมีฟิวส์ มี MOSFET 2ตัว MOSFET 2ตัวนี้ลูกค้าก็ส่งมาด้วยนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ บริเวณ MOSFET มีไดโอด Zener ไดโอดแล้วก็ตัวต้านทานนะครับ เดี๋ยวทดลองจ่ายไฟ AC เข้าดูนะครับว่า มันยังมีอะไรช็อตอยู่หรือเปล่านะฮะลองดูนะครับ on breaker แล้วนะฮะหลอดไฟตรงนี้ไม่ติดนะครับ ไฟสถานะมาแล้วนะฮะ ไฟสีน้ำเงินนะครับก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้ว ทีนี้นะครับ ก็ต้องลองวัดรูปคลื่น นะฮะลองวัดรูปคลื่นก่อน นะครับว่า รูปคลื่นที่ MOSFET ทั้ง4ตัว จะปกติหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะทดสอบรัน ครับก็จะวัด MOSFET ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ ลองดูกันว่ารูปคลื่นจะปกติหรือเปล่า นะครับตัวที่1นะฮะก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.5 นะครับปกติ ต่อไปวัดตัวที่2นะครับ ตัวที่2ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.4 นะครับปกติครับตัวที่3ครับตัวที่3ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่50 เฮิรตซ์นะฮะโวลต์ peak to peak อยู่ที่13 โวลต์ สัญญาณปกติครับ ต่อไปดูตัวที่4ตัวที่4ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่50 เฮิรตซ์นะฮะโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.2 สัญญาณปกติครับ ครับสัญญาณที่ MOSFET ทั้ง4ตัวก็ ปกตินะฮะทั้ง4ตัวแล้วต่อไปก็เดี๋ยวทดสอบรันดูเบื้องต้นนะครับว่าจะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะฮะ ผมจะ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์นะครับแรงดัน 42 โวลต์ จ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ ทดลอง run ดูนะฮะ ถ้า grid tie ทำงานได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟทางฝั่ง AC ได้ไม่ต่ำกว่า100 วัตต์นะฮะลองดู เริ่ม run แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวดูกำลังการผลิตทางฝั่ง AC กัน ต้องไม่ต่ำกว่า100 วัตต์นะฮะ ถึงจะถือว่าปกติ102 วัตต์นะครับ เกิน100 วัตต์นะฮะก็ถือว่าปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ106 วัตต์นะฮะ ครับกำลังวัตต์ที่ผลิตได้สูงสุดเกิน100 วัตต์ นะครับก็ถือว่าตอนนี้ grid tie run ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวประกอบนะฮะประกอบแล้วเดี๋ยวมาทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆกันดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะปกติหรือเปล่า ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมา ทดสอบ run ที่กำลังวัตต์สูงๆดูว่าจะ run ได้ปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าคลิปวิดีโอมี background ซ่าๆเข้าไปต้องขออภัยด้วยนะฮะตอนนี้ ฝนกำลังตกนะครับ อาจจะมีเสียง background รบกวนบ้าง เดี๋ยวผมจะ limit กระแสที่ 18 แอมป์นะฮะ limit กระแสของ power supply ที่ 18 แอมป์แรงดัน 42 โวลต์นะครับ ถ้า grid tie inverter run ทำงานได้ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟทางฝั่ง AC ได้ไม่ต่ำกว่า 600 วัตต์นะครับ ทดลอง run ดูเลย เริ่มรันนะฮะเดี๋ยวดูกำลังการผลิตกันจะถึง600วัตต์หรือเปล่านะครับ ถ้ารันได้ปกติ กำลังวัตต์จะต้อง ได้ไม่ต่ำกว่า600วัตต์นะฮะ นี่นะฮะ612 13เดี๋ยวลองดูว่าสูงสุดเท่าไหร่นะครับแต่เกิน600วัตต์แล้วถือว่ารันได้ปกติแล้วนะครับ640 กว่า อยู่ที่ราวๆ649 วัตต์นะครับ มันดึงจน power supply ตัดแล้วเริ่มรันใหม่แล้วนะฮะก็โอเคนะครับ Grid Tie Inverter สามารถรันได้ปกติแล้วนะฮะ ครับตัวนี้มีอาการ error ไม่รันแต่แรกนะครับลูกค้าซ่อมเอง เปลี่ยน MOSFET นะครับแล้วก็ทดสอบรันลูกค้าบอก ประมาณ2วิก็ มันก็ช็อตอีกนะครับอุปกรณ์บริเวณ MOSFET ตัวที่2นี้นะฮะตัวนี้ ช็อตเสียหายนะฮะก็คาดว่าในตอนแรกที่ลูกค้าซ่อมเนี่ย มันมีอุปกรณ์เสียหายอยู่นะครับลูกค้าเปลี่ยน MOSFET แล้วก็ไม่ได้วัดสัญญาณที่ตัว MOSFET อาจจะไม่มีออสซิโลสโคปนะฮะก็เลยไม่ได้วัด ทดลองมันก็เลยช็อตอีกนะครับ ก็ผมได้เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียหายนะฟิวส์แล้วก็ MOSFET ที่ลูกค้า เขาส่งมาด้วยนะฮะก็ตอนนี้ Grid Tie Inverter ทำงานได้ปกติแล้วนะครับแต่ว่า นะฮะ ผมก็ จะพูดอยู่เสมอว่า Grid Tie Inverter ที่ซ่อมไปแล้วเนี่ยนะครับ มันเคยเสียหายมานะฮะมันเคยช็อตมาเนี่ยหมายความว่าที่ท่านใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ระบบที่ท่านใช้อยู่เนี่ยแสดงว่ามันอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์ หรือระบบไฟอาจจะมีความผิดปกตินะครับซ่อมไปแล้ว ก็มีโอกาสที่จะพังได้อีกนะครับบางทีท่านซ่อมไปเนี่ยอาจจะรัน ได้แค่วันสองวันพังก็ได้อาจจะเป็นไปได้นะครับถ้าระบบไฟฟ้ามันไม่เสถียรนะฮะ ครับก็โอเคครับสำหรับ คลิปนี้นะฮะ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ